น้องรองน้องสาม นั่นน่ะคือเมืองเฉินหลิว อ้วนเสี่ยวกำลังระดมพลจากทุกสาย เราไปร่วมด้วยเถอะ น้องสามเจ้าไม่รู้อะไร อ้วนเสี่ยวเป็นตระกูลศักดินาชื่อเสียงเลื่องลือ ผู้กล้า18สายที่เขาเรียกตัวมาล้วนเป็นระดับแม่ทัพนายกองทั้งสิ้น คนไหนคนไหนก็เหนือกว่าข้าหมดน้องรองน้องสาม เราสามพี่น้องมาสมทบคราวนี้ ตลอดทางที่มามีแต่ถูกหยามเหยียด เหล่าผู้กล้าทั้งหลายแทบไม่เห็นเราอยู่ในสายตา บ้านเมืองวุ่นวายถ้าเราหวังจะมีจุดยืน ก็ต้องอาศัยความสามารถของตัวเองในการสร้างชื่อถึงจะทำงานใหญ่ได้ แม่ทัพลี่ ท่านเป็นนักรบอาชาในตั้งโต๊ะเป็นกังฉินสามานทำไมยอมลดตัวให้เขาแทนที่จะรับใช้ทางการสร้างผลงานให้บ้านเมือง ตอนนี้ถ้าเราจะฆ่าเจ้าคงง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือแต่ด้วยความเสียดาย เราจึงไม่อยากลงมือเชื่อข้าสักครั้งรีบกลับตัวกลับใจซะ โจโฉ ศึกในวันนี้ ข้าใจจดใจจ่อเฝ้ารอมา18 ปี วันนี้ในปีหน้า ข้าจะไปเซ่นไหว้ที่สุสานท่าน ทุกคนจงฟังข้า กำจัดคนถอยซะ ฆ่ามัน
ท่านพ่อ บัดนี้บ้านเมืองระส่ำระสาย อย่างไม่เคยเกิดมาก่อน ในเมืองหลวง ตังโต๊ะกุมอำนาจเบ็ดเสร็จ เข็นฆ่าคนดี หลงในอำนาจ ข่มเหงผู้คนนอกเมืองหลวง ผู้กล้าหลายสายทั้งทหารและพลเรือน ต่างเห็นว่าตังโต๊ะ ยึดเมืองหลวงปกครองตามอำเภอใจ ล้วนมีแต่ความโกรธแค้นชิงชังและริษยาทั้งสิ้น ก่อนออกจากเมืองหลวงมา ฮ่องเต้ได้พระราชทานโองการลับให้ข้า ให้ผู้กล้าทั้งหลายรีบเข้าเมืองหลวง ปราบโจรกู้ชาติ ผู้กล้า18สายรับราชโองการ เหมือนที่ท่านเล่าปีเคยว่า สาเหตุแห่งความวุ่นวายเพราะใจคนไม่รู้จักพอ นี่มันเวลาไหนแล้ว ทัพใหญ่ของต่างโต๊ะมาประชิดแท้ๆเรียกมาทะเลาะกันอีกแล้วบ้านเมืองจะสงบได้ยังไง
เลยเป็นชมมากกว่า
จริงเหรอ ฮะ <laughs> ข้ามีคำพูดหนึ่ง ออกจากใจจริงส่วนลึก อยากบอกท่าน เรา พูดดีกับคนไทยไม่ขอเสียวนาด้วยเฮ้ย วันนี้ขอบอกตามตรงว่า8 ปีก่อน อ้วนเซี่ยวมีไพร่พล300,000ข้าคิดว่า เราคงต้องมีสัก200,000ถึงพอต่อกรกับเขา แต่มาวันนี้ อ้วนเซี่ยวมีทหารไปถึง700,000คนซ้ำยังได้เขตปกครองไปถึง4 มณฑลใหญ่เรียกว่ามีอิทธิพลล้นฟ้าก็ไม่ผิด แต่ข้ากลับคิดว่า ถ้าจะชนะเขาจริง ขอมีทหารสัก70,000ก็พอแล้ว เพราะข้าไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพไม่เน้นกำลังแต่เน้นปัญญาถ้าจะเทียบเรื่องคนเยอะข้าไม่มีทางที่จะสู้เขาได้อยู่แล้วแต่ถ้าเทียบความเก่งกาจและปัญญาให้มีอ้วนเสี้ยว3 คนก็สู้ข้าโจโฉคนเดียวไม่ได้
ข้าน้อยกวนอู ขอรับอาสาเอง ถ้าหาก ตัดหัวหัวหยงมาไม่ได้ ข้าก็ขอตัดหัวตัวเองเป็นการไถ่โทษ ไม่ต้อง แค่ข้าศึกปลายแถวไม่จำเป็นต้องเดือด ทุกท่าน ข้าขอตัวเดี๋ยวเดียว พี่ใหญ่ ทุกวันนี้ ท่านก็ถือเป็นผู้กล้าสายหนึ่ง แม่ทัพกองกำลังกลุ่มที่19ในที่สุด เราก็จะได้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคนอื่นสักที เป็นฮี เจ้ามาสร้างกรรมในวัด ไม่กลัวทำให้สถานศักดิ์สิทธิ์แปดเปื้อนบ้างเหรอไต้ซือ ต้องขออภัยที่ใช้กำลังภายในวัด ถ้าซอทั้งสองมีอันเป็นไป ข้าคงต้อง ไถ่โทษด้วยความตาย ใต้สังกัดท่านโจโฉมีขุนศึกพี่น้องอยู่คู่หนึ่ง คนพี่คือแฮหัวตุ้นคนน้องคือแฮหัวเอียน ไม่ทราบท่านเป็นใครมาจากไหน เทียบงันเหลียงกับบุญทิวได้ไหม ที่แล้วมาภายใน3 วันข้าปราบขุนศึกไปถึง2 คน โง่นัก ยังพูดจาโอหังอีกท่านเสนา ลงมาเถอะ ถึงค่ายข้าจะแคบ แต่ก็จะไม่ให้ท่านลำบากความเมตตาของท่านในอดีต ข้าไม่เคยลืมแม้แต่วันเดียว แต่ว่าการสังหารงานเหลียงและบุญทิวถือว่าตอบแทนท่านไปแล้ว พบกันวันนี้ คงไม่เห็นแก่เรื่องส่วนตัวอีกการคิดสั้นคือคนอ่อนแอ เมื่อทำผิดกฎทหาร ก็ควรกลับค่าย เผชิญหน้ากับท่านกุนซือ ให้เขาเป็นคนสั่งประหารข้า เพื่อรักษาวินัยของทหารให้เคร่งครัด นี่คือสิ่งที่แม่ทัพอย่างเรา ควรทำมากกว่า
ใหญ่ท่านนี่ดีหมดทุกอย่างอะแต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่ดีเลย ใจอ่อนไปแถมใจดีเกินเหตุด้วย แน่นอนละ ลองคิดดูเนี่ยท่านโตเกียงอุตส่าห์หวังดียกเมืองให้ท่านแล้วเรื่องอะไรท่านถึงไม่รับ ถ้าเมืองสีจิ๋วอยู่กับเรายังไงก็ดีกว่าอยู่กับโจโฉนะพี่รองทำไมจริงไหม จะไปสามแซ่อย่าเหิมเกริมนะข้าเตียวหุยออกมาแล้ว <laughs> จะไปสามแซ่ เจ้าเกิดมาแซ่ลิใช่ไหม แต่กลับไปรับแต่งวนเป็นพ่อบุญธรรม พอตั้งโตมีม้าเซ็กเท่า ก็ซื้อตัวเจ้ามาอีก และเจ้าก็เห็นแก่ม้าตัวเดียว ลงมือสังหารพ่อบุญธรรมเต็งง้วน จากนั้น ก็รับตั้งโตเป็นพ่อแทน แบบนี้ไม่ใช่ไพร่สามแซ่แล้วจะไปไหน ข้าเตียวเหยรออยู่นี่แล้ว ถ้าอยากตายก็ดันหน้าเข้ามา เอาไง เฮ้ จะสู้ก็ไม่สู้จะถอยก็ไม่ถอยจะเอาไงกันแน่ โย่ เฮ้ยไอ้พวกจักโซ่ ไม่ข้าสังหารซะดีๆทำไมมาที่จะตามกับข้าแล้วมา แล้วเข้า
กำลังแค่3,000แล้วไม่มีฐานที่มั่น ที่นี่คงอยู่นานไม่ได้ แม่ทัพใหญ่ ยังไม่ตายอีกเหรอ งั้นก็ยินดีด้วยนะ ท่านกุนซือได้ข่าวว่ากองทัพของท่านหลงกลศัตรู เจ็บตายมากมายแม้แต่ท่านเองก็เสียชีวิต เพื่อไม่ให้ศัตรูฮึกเหิมจึงให้ข้ามายึดหนานจิ้นไว้กันไม่ให้บานปลาย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ท่านเคยพูดไว้ก่อนว่า ถ้าตีเมืองหนานจิ้นไม่ได้จะให้นายข้าเป็นฝ่ายตีแทน ผู้หญิง ท่านเป็นไงบ้าง บีหอกกับนายน้อยแล้วครับ นั่นเป็นกระบี่ของโจโฉ แล้วเจ้าเป็นใคร กลับไปบอกโจโฉว่า สักวันข้าจะกระบี่เล่มนี้ไปตัดหัวมันไป
เฮ้ย
มาช่วยข้าแล้วเจ้า คุณชาย เรากลับบ้านแล้ว คุณชาย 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 อย่าเถอะนะ เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลย คุณชายน้อย เขาตื่นแล้ว เขาตื่นแล้ว นายท่าน คุณชายกลับมาแล้วครับ นายท่าน ท่านทำอะไร นายท่าน นายท่าน นายท่านต่อให้ชีวิตเข้าแลก ข้าก็จะตอบแทนบุญคุณของท่าน ถัดจากตังโต๊ะ หลายคนก็ขึ้นแทน โจโฉได้กำลังกว่าอ้วนเสี้ยวเยอะแต่กลับสามารถเอาชนะและเป็นใหญ่แทนเพราะอะไรเหรอ 1. ชะตาเข้าข้าง 2. วางแผนดี จนวันนี้เขามีกำลังนับล้านถือครองพระบัญชา สามารถสั่งการทั่วล่าได้ตามอำเภอใจซึ่งท่านไม่อาจต่อกรได้เลย อีกอย่าง สกุลซุนซึ่งเป็นใหญ่ในแถบกลางตัง ก็นับวันจะเติบใหญ่กองกำลังแข็งกล้า ท่านควรไปผูกมิตรกับเขา แต่ห้ามล่วงล้ำเด็ดขาด ขณะเดียวกันแกงจิ๋วและอีก9เมืองสัญจรสะดวกที่นาอุดมสมบูรณ์เสียดายเล่าเปียวเป็นคนอ่อนแอคงอยู่ได้อีกไม่นาน ช้าเร็วต้องเปลี่ยนนายใหม่ และนี่ คือฐานที่มั่นที่สวรรค์มอบให้ท่านยึดครอง อย่าบอกนะว่า ท่านไม่เคยหวังได้ถิ่นนี้ ถ้าใช่ก็บอกมาได้พัดมา จิวยี่ก็ร้องเสียงดังแล้วล้มลงเลย ท่านโลซก ล้มมาจากทางทิศไหนเลย <laughs> ท่านโลซก โรคของท่านจิวยี่ข้าพอรู้สาเหตุแล้ว ไม่แน่ว่าอาจการยังรู้ดินฟ้าทำนายทายทักโรคแปลกประหลาดปริศนาชวนคิดข้าล้วนแต่ชำนาญหมด
ถ้าท่านอยากได้เมืองซีจิ๋ว ข้าก็มีวิธีหนึ่ง เราจะอ้างฮ่องเต้มีราชโองการไปถึงเล่าปีแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองซีจิ๋วนอกจากนี้แม้แต่เมืองหนานหยางที่เป็นของอ้วนสุดก็ยกให้เขาด้วยจากนั้น เราก็มีคำสั่ง ให้เขานำทัพไปปราบอ้วนสุด เหตุผลของอ้วนสุดคิดการไม่ซื่อหวังจะเป็นฮ่องเต้ เล่าปีเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น ภักดีต่อทางการนัก ยิ่งเป็นเจ้าเมืองซีจิ๋วด้วยแล้วมีหรือจะกล้าขัดพระบัญชา ข้าไม่รู้เรื่องสงครามแต่สามารถอ่านใจอ้วนเสี้ยวออกกว่าใครๆ การเคลื่อนพลคราวนี้เพื่อหมายยึดฮูโตถึงท่านอยากปรองดองเขาคงไม่คุยด้วย อีกอย่างถึงเขามีไพร่ผลเยอะ ก็สักแต่ปริมาณเท่านั้น ขอถามแม่ทัพทั้งหลายลำพังแค่กวนอูคนเดียวใช้เวลาแค่3 วันก็สามารถพิชิตงันเหลียงและบุญทิวได้ และพวกท่านซึ่งกรำศึกมานานยังเทียบแม้แต่กวนอูก็ไม่ได้เชียวอย่างนั้นเหรอ
ขงเบ้ง เดิมเป็นชาวพื้นเมืองหนานหยางที่ไม่เคยหยั่งรู้ดินฟ้าและเหตุการณ์บ้านเมือง ตามหลักน่าจะอยู่เงียบๆตามฐานะของตัว ทำไมต้องฝืนลิขิตแห่งฟ้าออกมานำทัพด้วยตัวเอง อาเต้าว่าโง่แล้ว ท่านยังโง่กว่านายอีกเลย วาจาโอหังสิ้นดี ขงเบ้ง ฟังข้าหน่อยเถอะ เราสองคนต่างก็อายุเลย50แล้ว เหลือเวลาไม่มากที่จะอยู่ต่ออีก ถ้าจะมาสู้รบจนตายไปข้างหนึ่งมีสู้ต่างฝ่ายต่างถอนทัพ อยู่ให้สงบจะดีกว่า อันสู้อีกแล้ว น่าอายจริงๆ ไอ้ช่างเป็นการหยามหน้าข้านะ มันเอาชุดผู้หญิงมาลบหลู่ข้าข้ายังไม่รู้สึกอะไร แต่นี่กลายเป็นว่าแค่รูปปั้นก็ทำให้ข้ากลัวจนขวัญหนีดีฝ่อแล้ว จะเป็นความอัปยศอะไรเช่นนี้ ลูกเจียวรู้ไหมว่าอีกหน่อยคนจะพูดว่าไง บอกว่าจูกันเลี้ยงตายแล้วยังหลอกสุมาอี้ได้เรื่องนี้จะเป็นที่กล่าวขานชวนลูกชวนหลาน
ท่านโลซก คำพูดของท่านนะ แทงใจข้าจนเกือบทะลุ สวรรค์มอบท่านมาให้ข้าโดยแท้ นับแต่วันนี้ ไม่ว่าใครในกังตัง ถ้ากล้าพูดว่าให้ยอมแพ้โจโฉอีกจะเหมือนกับโต๊ะตัวนี้ ข้า ขอตั้งจิวยี่เป็นแม่ทัพใหญ่โลซกเป็นเสนาธิการกองทัพ นำทหาร50,000เดินทางไปยังเซี่ยโฮเตรียมตัวรับศึกหนัก บังอาจนัก ลีบองบ้าไปแล้วเด็กๆลากตัวไปประหารซะลงสุด เธอรีบเดินทางเดี๋ยวนี้ ไปหาลีบองให้พบ บอกเขาว่า ถ้าเข้าเกงจิ๋วได้ให้เฝ้าไว้อย่างเดียว ห้ามไล่ล่ากวนอูเป็นอันขาด พวกเจ้าอย่าทำให้ข้าเดือดร้อน แค่กวนอูก็ทำให้เล่าปีแค้นข้านักแล้วยังมีเตียวหุยมีเท่ากับยิ่งแย่หรอกเหรอ เด็กๆเอาสองคนไปขังซะแล้วคอยเฝ้าให้ดี
โจโฉเป็นเสนาบดีแต่ใจจริงคิดไม่ซื่อ นายท่านเก่งกล้าสามารถสืบทอดตำแหน่งจากพี่ชายจนมีทุกอย่างพร้อมเป็นใหญ่ในกังตัง ขาดสิ่งเดียวก็คือ โอกาสที่สวรรค์เอื้ออำนวยให้นายท่านได้ไปถึงภาคกลางยึดเกงจิ๋วผงาสร้างชื่อให้ยิ่งใหญ่ แต่เฉพาะวันนี้ โจโฉกลับยื่นโอกาสมาให้เราสมควรที่พวกเรา ต้องยินดีปรีดาหัวเราะให้ลั่นฟ้ามากกว่า ที่โจโฉยกทัพมา ถือว่าทำผิด4ข้อ และไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม ก็พอให้มันหายนะทั้งสิ้น ข้อหนึ่ง ภาคเหนือยังไม่สงบ ยังมีมาเทง และฮันฮกที่คอยลอบกัดทหารโจโฉอยู่เบื้องหลังหากเราเปิดศึกเมื่อไรฐานไซเลี้ยงต้องไปตีฮูโตแน่ 2ทัพโจโฉไม่คุ้นกับทางน้ำยังกล้าลงจากหลังม้า มาจับเรือพายต่อกรกับพวกเราอีก เห็นชัดว่าทิ้งความถนัดของตัวเอง ข้อ3ย่างเข้าหน้าหนาวเสบียงอาหารขาดแคลนขนส่งไม่ทันการ ข้อ4ทหารที่อยู่ภาคกลางจู่ๆมาลงใต้ย่อมผิดที่ผิดอากาศจนก่อให้เกิดโรคภัย โจโฉมีจุดอ่อนใน4ข้อนี้ มันต้องแพ้นะ ข้าขอทหารแค่หลักหมื่น ตรงไปเสี่ยโค ใช้เวลาไม่เกินครึ่งปีจะตีโจโฉให้แตกยับ
เมื่อยอมจำนนแล้ว ก็จะลาออกจากราชการ อยู่บ้านแต่งกลอนกวีศิลป์ เปิดรับลูกศิษย์ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคงไม่มีปัญหา แต่ว่า นายท่าน ทุกคนในกังตังใครก็ยอมแพ้ได้เว้นแต่ท่านคนเดียว ที่ห้ามยอมแพ้เป็นอันขาด หลายปีก่อน โจโฉอยู่เมืองฮูโต ได้สร้างกรงทองประดับไว้กรงหนึ่ง โออาหรูหรานัก กรงนี้เรียกว่าราชสำนัก ข้างในมีนกตัวหนึ่ง ชื่อของนกก็คือ องค์ฮ่องเต้ หลังจากนั้น เขาก็จับนกไปขังกรงหรูอีกตัว ชื่อของเขาก็คือเล่าจ๋อง ถ้าท่านยอมแพ้อีกคน ก็จะถูกโจโฉจะไปขังในกรงทองของเขาเหมือนกัน นายท่าน แล้วคิดดู แค่กรงเดียวแต่ขังนกไว้3 ตัว ไม่อัดกันแน่นหรอกเลย